ราคาเท่าไหร่
อ๋อ ไม้ละ20
หูยไม้ละ20เลยเหรอ
แพงมากเลยครับ
หนูก็ดูสิลูกเอ้ยเศรษฐกิจเป็นยังไง
แต่นี่มันโรงเรียนนะครับครู
โรงเรียนแล้วไงลูกนะครูก็ต้องลงทุนนะลูกนะ
อย่างนี้มันเอาเปรียบผู้บริโภคชัดๆเลย
ใช่นะสิคะครูอย่างนี้ถ้าหนูกิน50ไม้ก็ไม่อิ่มหรอกถึงอิ่มพวกหนูก็จนพอดีอะ
แล้วคนบ้าอะไรมากินไส้กรอก50ไม้ลูกไม่ใช่พีดีแหลกมันพีดีแหลกไปกินซาลาเปาชูศักดิ์ใน100 กว่าลูกเงี้ย
โห
บ้าแล้วใครจะไปกินขนาดนั้นนะลูก
อุ้ยก็ไม่มีใครกินอยู่แล้วครับซาลาเปาอะ
เอาตรงนี้ดีกว่านะลูกนะ
แล้วเนี่ยคือมันแพงไม่เท่าไหร่นะคือให้น้อยด้วย
เอาถ้าคิดว่าไม้ละ20นี่แพงไม่เป็นไรลูกไปนั่งที่ลูกเดี๋ยว
เฮ้ยโหเทคนิค
ครูหาปกติเขาใช้พู่กันใช้อะไรนะครับ
ก็นั่นร้านอื่นไงลูกมันแปลกไหมล่ะร้านอื่นเขาพูดถึงไหมอย่างนั้นน่ะ
แต่นี่รากผักบุ้งนะครับมันกินได้เหรอครับ
เคยเห็นที่ไหนทำไหม
ไม่เคย
ที่นี่แหละลูก
ครูครับถ้าครูขายแพงเงี้ยพวกเราไม่กินไม่กลับดีกว่า
ไปซื้อกินที่อื่นดีกว่า
ใจเย็นลูกนั่งก่อนเดี๋ยวครูจัดราคาพิเศษให้ ไปนั่งเลยลูกไปนั่งเลย
โอเคได้อย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย
อยากได้
จัดให้เลย
มาลูกราคาพิเศษนะ
12 ไม้ 5 บาทเฮ้ยอย่างเงี้ยแหละเรียกว่าคุ้ม ครูครับ
ครับผม
งั้นพวกผมเอา3ชุด
เขามีแต่3ชาเอ้ยตึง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 โปรโปรโปรเฮ้ย3ชุดไม่ใช่3ชา อ่ะรอแป๊บลูกรอแป๊บนึง
อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าคุ้ม
อิ่มแน่นอน
12 ไม้ 5 บาท
เสร็จยังคะอาจารย์
เฮ้ยมาแล้ว
รอเลยรับรองอิ่ม
2 ไม้ 5 บาทจัดไป
สุดยอดเลย12 ไม้ 5 บาท ครู
อะไรลูก
ไหนบอก12 ไม้ 5 บาทไง
ก็ขึ้นป้ายไปแล้วนี่ไง
12 ไม้ 5 บาทแล้วนี่อะไรเนี่ย
เอ้า12 ไม้ไม่พออีกลูก5 บาทเนี่ย
12 ไม้ยังไงอะ
เอ้าก็หนูลองนับสิลูก
1 2 3 4 10 12จริงด้วยจริงอย่างที่แกบอก12 ไม้ 5 บาท มึงบ้าปะเนี่ยครู
มึงบ้าใช้คำว่ามึงบ้าไม่ต้องเรียกครูแล้ว
แล้วนี่มันอะไรอะครับ
ใจเย็นนะลูกอย่าเพิ่งตกอกตกใจครูก็เขียนป้ายชัดเจนนะไม่ได้หลอกไม่ได้ต้มตุ๋นนะ12 ไม้ 5 บาทนี่ก็12 ไม้เอางี้ถ้าคิดว่าแพงหนูคิดว่าแพงไหมลูก
ก็แพงค่ะ
เอ้าไม่เป็นไรงั้น ครูเพิ่มให้เอา
มันต้องเอาเพิ่มหมู
เพิ่มไม้ไง เพิ่มให้เป็น13 ไม้ 5 บาท
กูกินเองเลยครับ
กินแบบเสี่ยงนะเนี่ย